สวัสดีค่ะว่าจะมาหาพระอาจารย์เจ๋วนะคะ
หาพระอาจารย์เจียวแต่อาจารย์เจียวไม่อยู่
แต่พระอาจารย์เจ๋วไม่อยู่นะคะ
อ้าวอาจารย์เจียวไปไหนเนาะทีนี้
ว่าจะ มาทำบุญค่ะซื้อ
นี่นะคะมาจาก
ขวดน้ำให้พระอาจารย์เจ๋วนะคะ แต่พระอาจารย์เจ๋วไม่อยู่นะคะ ไปในเมืองนะคะ เข้าไปในเมืองแล้ว อ๋อก็เลยไม่อยู่นะคะ มาเปล่านะคะ ไม่เห็นท่านนะคะ ท่านก็ไปในเมืองแล้วนะคะ
ก็หาถามว่าจะกลับง่ายไหมถ้ากลับง่ายก็จะรอถ้าไม่กลับง่ายก็จะไม่รอ
ค่ะ ค่ะ รอ แล้วก็ทำคลิปรอนะคะ
คลิปรอ เดี๋ยวโทรหาดีกว่า
นี่ค่ะ มีพระนำโชคนะคะ พามาดูต้นโพ
ต้นมหาโพธิ์กวักโอ้โห
ต้นมหาโพธิ์กวักบอกค่ะ
ได้
ค่ะ ให้แม่ถินมา ทำบุญตรงนี้ก็ขอให้ได้บุญเด้อค่ะ ต้นมหาโพธิ์กวักนะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
เป็นตัวเลขนะคะ
พระอาจารย์เจ๋วแต่ท่านไม่อยู่นะคะ
ตัวเลขก็ตามนะคะ ถูกตามลาภของแต่ละท่านที่มีรักที่สี่ที่ท่านมาด้วยนะคะ
ค่ะ เมื่อตะกี้นะคะ
ต้นโพนะคะพระนำโชคเชิญได้มีโชคก็มองเอานะคะ มีโชคให้มองเอา ต้นโพมหากวัก นะคะ ต้นโพ ทำอะไรคะปาน สาธุนะคะ ข่อยก็มาซองเบิ่งแล้วข่อยทำบุญไปแล้วก็ข่อยก็อยากได้ลาภเนาะ
มาวัด พระ
ได้ลาภ ทำบุญไปแล้วก็อยากได้ลาภโชค แล้วก็มาจะมาลูบนะคะ เห็นแล้ว ที่ใดก็เอานะคะ สาธุสาธุ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านหน้าวัดนะคะ หน้าวัดนะคะเดี๋ยว เข้าไปขอชม ต้นไม้ของพระอาจารย์ดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นต้นผสมนะคะ ต้นผสมนะคะก็ขึ้นแล้วเนาะ ก็จะ ก็จะ
มาวัดพระอาจารย์ จุดบ้านหัวสูง
ครับนมัสการครับ ครับนมัสการครับพระอาจารย์พอดี ผมมาที่วัด เพื่อจะถวายไอ้เงินซื้อขวดพอดี FC เขาทำบุญมาไม่รู้ว่าอาจารย์จะกลับมาง่ายหรือเปล่า อ๋อครับงั้นผมจะได้รอก่อนครับ ครับครับได้ครับงั้นผมรออยู่นี่แหละครับ ครับครับครับ 20 นาที เลยเต่างอยมาแล้ว ครับ มาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ค่ะก็มาดูนะคะ มาวัดพระอาจารย์แจ๋วนะคะ ว่าจะมาทำบุญนะคะ ถวาย มีคนมาถวายซื้อขวดน้ำนะคะ ก็เลยมาทำบุญนะคะ มากับคุณอนุวัฒน์แล้วก็สาวปานนะคะ สาวปานแล้วก็พี่ฮันนี่นะคะ มาด้วยกัน3 คนนะคะ ค่ะ โอ้ทางวัดนะคะ
พระอาจารย์แจ๋วก็
กำลังจะมา <laughs> เดี๋ยวก็จะรอแล้วนะคะ
20 นาทีก็มาถึง
ไปดูสระน้ำ โอ้สระกว้างมากเลยนะคะ ดูตรงนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะ เป็นสระน้ำของพระอาจารย์นะคะ ปลาคงจะเยอะนะคะ อ๋อนี่ค่ะ สะอาดมากเลยนะคะ แต่น้ำเป็นสีขุ่นๆนะคะ ค่ะไปรอดีกว่านะคะ พระอาจารย์นะคะ เดี๋ยวก็คงจะกลับมานะคะ เพราะว่าเลยเต่างอยมาแล้ว เดี๋ยวก็คงจะถึงค่ะ มาเดินดูรอบๆนะคะ เดินดูรอบๆก่อนนะคะ ค่ะมาดูตรงนี้นะคะ มีน้ำนะ อ๋อ ทางเข้านะคะนี่
จะ
มันก็จะเป็นทางเข้า วัดพระอาจารย์แจ๋วนะคะ
ก็มาพอดีพระอาจารย์ไม่อยู่ นะครับก็เลยเวลารอ นะครับก็เลย
มาดูนะคะ รอบๆนะคะ นี่เป็นทางเข้านะคะ อ๋อ สวยงามมากเลยนะคะ ทางเข้า เข้ามาข้างในก็มีต้น โพนะคะ ต้นโพ ตั้ง2 ต้นเลยนะ อ๋อ นี่ค่ะ มาตรงนี้นะคะ มาถ่ายดูนะคะ อ๋อค่ะนี่ค่ะ มีน้ำนะคะทำเป็นน้ำ นี่ค่ะ พามาดูนะคะ ถ้ำพระผาป่องนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เราก็จะรอนะคะ รอให้พระอาจารย์มานะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังถึงค่ะ เลยเต่างอยมาแล้ว เดี๋ยวก็คงจะถึงนะคะ มาดู มาดูค่ะ สวยงามจริงๆ นะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า อ๋อ ค่ะ
ไปเนาะ
ก็จะถึงแล้วนะคะ
ป้ายทะเบียนสกลนคร
นี่ค่ะ หน้า มีพระนำโชคด้วยนะคะ เห็นไหมคะ
วัดถ้ำพระผาป่อง โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวปานก็ขออนุญาต
ค่ะ นี่นะคะ มีสองฝั่งนะคะ ก็งามมากๆ เลยนะคะ ทางเข้าอีก มีเป็นสองทางเข้าทางออกนะคะ ไหลออกลงพอดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ งามนะคะ นี่ทางนี้นะคะ จะไปเขาวงกาฬสินธุ์นะคะ ทางเส้นนี้ ทางเส้นนี้จะไปเขาวงกาฬสินธุ์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะไปกกอกกกตูมนะคะ
อากาศดีสบาย ร่มรื่นดีมาก
จริงๆ ค่ะ มาแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ